นั่งทำอะไรไลฟ์สด
ไหน
ยังไง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ บีบเตไล่หน่อยดิ เอานี่แหละ วันนี้มาถึงมันจะรวยแล้วครับ โอ้ย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ้าวนนท์ตอนไหนจะไปอ่ะ
รอพี่วุ้นเส้น
ฮะ
รอพี่วุ้นเส้น
รออยู่ไหน
มาบ้าน
บ้านไหน มาตอนไหนอ่ะ
กำลังจะถึงครับอีก2 กิโล
หึ
อีก2 กิโล
มาจากทางไหน
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ไป
พี่วุ้นเส้น
ตีเล็กตีเล็ก
มาจากแคนดง
ครับ
ไลฟ์สด
ทำอะไร
ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดโอ้ไลฟ์สดเขาดูอะไรนี่1,300 คนเนี่ย
ผมอยากจะบิน
ไหนติดติ๊กเกอร์อะไรอ่ะ
ย่างเลยครับ
ติดตรงไหน
ไม่รู้จะติดตรงไหน
ฮะ
หาที่ติดอยู่ครับว่าจะลอกสติ๊กเกอร์ฝั่งนี้ออกให้หมด
นี่ไงติดตรงนี้ไง นี่ ติดตรงนี้นะ เนี่ย
เวลาใส่ป้ายทะเบียนเขาบอก
ฮะ
เวลาใส่ป้าย
ไม่ต้องใส่ ติดติ๊กเกอร์อะไรไม่ต้องใส่หรอก
สวัสดีค่ะอาทิตย์
ติดตรงนี้นนท์นี่ สวยเลย
ที่บาง
นายย่าล่ะ ไป
จริงๆสวัสดีครับ
เช็ครถไป ได้ไป
ทำธุระก็พอดูได้
ย่าอยู่ไหน
ย่าอยู่หลัง
อยู่หลังบ้านวะ ค้นอะไรไปวันนี้นนท์
ไม่ได้ขนครับเอาเงินไปปัจจัยไป
เอาเงินไป แล้วนุ่นไม่ได้มานี่ป่ะ
ไปน่าจะไปเจอกันที่งาน
ไปเจอกันอยู่นู่นเลย
แล้วส่งรูปแมวอยู่ในกล่องไว้
ฝนตกเมื่อไหร่นี่
น่าจะตกเมื่อคืนครับตกแป๊บเดียว
ไปดูจานอดเช็คเทเลอร์คนปู่ก่อน เดี๋ยวจะออกเดินทางไปเลยครับ ดูน้ำมันเด้อน้ำมันไปถึงไหนวะน้ำมัน โอ้
เธอมาอะไรฝั่งนี้
ออกได้ไหมเนาะนี่วันนี้ <laughs> ต้องพุ่งออกเลยนี่
โยยคำนั้น
ไปเติมอยู่สังขะนั่นแหละ
ถึงไหม ถึงไหม
น้ำมันอะไปเกือบถึงอยู่
เกือบถึง
แต่กลับไม่ได้
เยอะมาก
มันเลยเกือบครึ่ง
โอ้ตามมาเลย ทำไมเราไม่เห็นวะมาไง ตีเล็ก เสียตี
มาถึงทีก็เปิดฝากระโปรงที
มีน้ำไหม
น้ำมี
มันเครื่องล่ะ
มันเครื่องมี
เฮ้ยไม่ใช่มันไหลมาทางนี้บ่ ฮะ
รู้อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหน หาหลงทางบ่ โอ้ย ทำไมรู้ว่ามาผมว่านี่
รถผมมีปัญหาพี่ติน
เป็นไร
ไม่รู้
สวัสดีครับ มันเป็นยังไง
เกือบมาไม่ถึง
เป็นยังไง
เอาคืองามงามกว่าเก่าบ่มันแม่นคนนี้บอกมือนั่นน่ะ
เครียดแล้วล่ะมื้อนั้นย่องที่ไล่มื้อนี้ย่องว่างาม
วื้ย
สวัสดีค่ะ
อีหลีเด้ บ่แม่นเอาน้องมาบ่เบ่นี่
มาเล่นมา3 ขวดมา
อะไร
ขับมาขนาดเนี้ย ไม่ถึง อดมันล้วงมือยังก็เห็นอยู่ ใช่ไหม ขับไกลขนาดนี้หมดแน่นอน ไม่เรืออะไรเวลามันดันออกเวลาขับเวลาจอดอ่ะ
ไม่หมดเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ย
แต่ก่อนมันอันนี้ดิ แต่ก่อนที่มันติดตรงนั้น
ถ้ามันดันมันต้องล้น
ไอ้น้ำโดนน้ำมันเครื่องอ่ะ
นี่มันเต็มป่ะ
สายพานมันเลยลื่น
ไม่มีอะไรไม่มีไม้ค้ำเลย
โอ้สวัสดีคุณเพิร์ครับ
ไหนยาอยู่ไหน
ยายอยู่ข้างหลังบ้าน
อยู่หลังบ้านบอก
ครับ
นั่นลูกใครลูกไอ้ภูลูกไอ้เพชร
รวยภู
โอ้
ให้ช่างเก่งซ่อมเลยนี่ไงช่างเก่ง
เลน
ให้ช่างเก่งดูให้
วันนี้ทำไมมาเสื้อเหลืองเหรอ
รถแอร์เย็นจัดทำยังไงดี
ฮะ
มันเป็นน้ำแข็งเลย
ปิดแอร์ครับ
ก็ปิดแอร์ครับ
แอร์ครับ เปิดลมแรงๆใช่
ท่อมันเป็นน้ำแข็ง ตู้ตันหมดแล้วมั้ง
ลดให้เหลือ0 องศาเลย โอ้ยเฮ็ดเสือกับเฮ็ดเสือสีเหลืองเนาะลูกเพ่ บ่เบิ่งเหตุการณ์บ้านเมืองเลยเฮ็ดเสือนี่
เต็มแล้ว
ฟ้าอยู่ไหน
เต็มแล้วฟ้าไม่มีดิ
ฟ้าขวด
เดี๋ยว
วิ่งไปร่วงตุ๊บ
เติมยังมันคือไม่เติมหรอ
ไม่เติม
มีอยู่
มันอยู่สูงก็รู้อยู่
อดว่าไม่มี
มันไม่
ปกติมันเอียงมานี่น้ำมันเครื่อง
หน้าทิ่ม
เยอะ
มันเยอะใช่ไหม
หน้าทิ่ม
มันอยู่สูงกว่ารูน้ำมันเครื่องป่ะ น้ำมันทิ่มหรือเปล่า
อะไรเองจะเอาไปคืนทำไม
มีแต่กับระเบิด
อะไรจะเอาไปคืนทำไมก็ไว้บนนี้ก็ได้ตัว
มีกับระเบิด
ไหนอู้
ไว้กับนี่แหละ
เดี๋ยวมาดูว่าอาจารย์ออดจะออกได้ไหมตรงนี้ จะลื่นหรือเปล่า
พี่ตินมาเมื่อไหร่พี่ติน
ถึงเมื่อกี้นี่
ฮะ
มาถึงเมื่อกี้นี่
ออโต้ก็พัง
อะไรพัง
ออโต้ไม่ทำงาน
อะไร
เกียร์ออโต้
แล้วขับได้ยังไง
ก็ขับมา วัดใจมาเลยเดี๋ยว
เอา
กลับไปจะต้องไปเปลี่ยน ช่างเขาบอก10,000ช่างบอก10,000
10,000
รวมค่าช่างเจ็บจบเลย แต่ว่านัดพี่เอาไว้จะไปดูคันใหม่อยู่
ฮะ
นัดพี่เอาไว้แล้ว
ไปดูอะไร
ดูคันใหม่
รุ่นไหน รถเก๋งนะ
เอาเหมือน ไม่เอาเหมือนของแกนะอีซูซุนะรถกระบะนะ
อะไร รถกระบะ เอาอีสุเลย
ครับ
กลับจะได้สะดวก
ดาวใหม่เลย
ตามมาเลย
ส่งบัตรประชาชนให้ตรวจสอบแล้วเช้านี่
บอ
ตอนนี้มีปัญหาพอดีเลย
โอ้แจ๋ว
ก็เลยนัดเดียวไว้ว่าไปเจอกันที่งาน คุยกันที่งาน
เอา หมอตาลปั่นลมทำไม โอ้ยเสียงเครื่องไหม นิ่มมากครับ อาจารย์ออดต้องรอดทีเดียวเลยนะนี่ ต้องรอดทีเดียวเลย ถ้าอยู่นี่งานเข้าเลยดิถ้าติดนี่ อ๋อปั่นลม ไว้ทักทาย FC ปั่นลมยังไม่เต็มหรือเปล่า ฮะ ลมมันปั่นช้าป่ะ
ได้ครับ ไม่ได้ไปดู
ฮะ เอาไอ้ปั่นทำไมตาล อันนั้นมันมีไอ้ copper ไหม
ไหน
มันมี copper ไหม แต่ลมอ่ะ
เบาเปิด
ฮะ
เบาเปิด
อ๋อเป็นวาล์ว
เบา
ถ้ามี copper เนี่ยมาเสียบอยู่นี่ได้เลย ทิปปี้อ่ะ เสียบตรงนี้ได้นี่ สวัสดีครับ พอครับ
เออ มันลองเสียงละอะไร มันลองเสียงละ มันลอง
ลองแล้วใช่ไหม
ลองแล้ว แล้วเนี่ยเคยทำเนี่ย
ไม่ได้ทิ้งด้วย
ฮะ
ไม่ได้ทิ้งด้วย
อ๋อ ทำเกียร์ทำเกียร์เลย
ระดับเกียร์เลย
เออ
ทำแค่
ฮะ เฮ้ยทำแต่ก่อนนู้นหรอ
ระดับเกียร์ห้าจริงๆเลย
ไหนดูน้ำมันก่อน ไหนน้ำมันวะออด ออด คือไม่เห็นน้ำมันวะ น้ำมันอะ มองไม่เห็นเลย
ว่าโอ้ย
มีไหม ตาลเข็นตูดด้วยตาล
มาออกดูดิได้ไหม
เกียร์สองเลย เอามาลุ้นกันครับจะออกได้ไหมเอา เฮ้ย เรียบร้อยอาจารย์ออส <laughs> พอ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  เรียบร้อยเลย อยู่แล้ว นนท์ เอารถมา มีโซ่ไหมล่ะ
นี่นะโอนศรีสะเกษวะรถ
ซีสเกต
โอ้ตราศรีสะเกษเลยบ่กันเนาะ
ครับ โอ้จะดึงอย่างนั้นนะ ตั้งลำใหม่ก่อน เดี๋ยวให้รถเข้าไปก่อนนี่ เดี๋ยวจะลองเอาฟอร์ดดึงดูครับ โอ้ยตายตายตาย
นักเก็ตแจ้งเลย
ถอยก็ไม่ได้หรอกมันลื่นมั้ง ถอยไปข้างบนอ่ะ
ลื่นบ่ตรง
พอ ไม่เชียงไปนู่นหน่อย เออ เชียงไปนู่นแหละ เอามาดูครับ ฟอร์ดเรนเจอร์จะลากไหวไหมเอา ถ้าไม่ไหวก็ต้องไปเอารถไถครับ
นนลากไว้เลย
มันไม่มีอะไรลากดิ โซ่บ้านจะชอบมีไหม
มีไหม โอ้ มันไปเกิน
ไปไหนนู่นน่ะ ทางนี้ไหม ตรงนี้น่ะ ทางนี้ ทางนี้ ตรงนี้ จองตราวัด พอ พอ
มาไหน มาโน่น มานี่ มานี่นะ
โอ้ มันต่อยอะ
เทเตยรถเนาะ เอ้า <laughs> ตัดแกะออก แกะนี่ออก เดี๋ยวไปเอาโซ่ก่อน เอารถไถมาเลยเลย ไป ขึ้นข้างหลังไปเลย ไป เอารถไถก่อน ข้างหน้านี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ